สวัสดีครับ มาเช้าวันนี้ครับมาดูอัปเดตกันหน่อย ต้น ฝรั่งแดงอโยธยาเราที่ตอนกิ่งไว้น่าจะร่วมสองเดือน แดงอโยธยาครับตอนกิ่ง เมื่อเช้าแกะดู เห็นเหมือนมันจะ มีรากออกมาครับ นี่ครับ แดงอโยธยาเราตอนกิ่งไว้ครับ น่าจะสองเดือนแล้วครับผม นี่ดูครับ รากงอกมาแล้วครับ นี่เราตอนไว้สี่ตุ้มนะครับ ดูราก ราก ออกมาสวยครับผมดูรากโอ้โหสวยงามครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะดูตรงนี้ออกยังดูตุ้มนี้นะครับ เมื่อเช้า แกะดูเออแกะลองดูว่ามันออกรากหรือยัง ถือว่ารอบนี้ ออกรากสวยงามนะครับผมนี่แล้วก็พรางแสงให้เขาแบบนี้แหละ เพื่อที่จะให้เขางอกง่าย ดูตัวนี้งอกยัง ตัวนี้ งอกเหมือนกันครับนี่ งอกเรียบร้อยครับผมแดงอโยธยาของเรา นี่ งอกแล้วแต่ยังแต่ยังไม่เยอะเหมือนตัวนี้ครับ ดูอีก ดูอีกฝั่งนี้สอง ตุ้มเหมือนกัน งอกหรือยัง แต่ใบเป็น เหมือนโดนแมงกัด น่าจะงอกราวๆกันเลยนะครับดูแล้วเพราะว่ามันทำวันเดียวกัน นี่ครับ งอกหรือยังครับ ตัวนี้ก็ น่าจะงอกครับผมแต่ยังไม่ ไม่เยอะ นี่ครับ นี่งอกเรียบร้อยครับนี่ แต่รากยังไม่เยอะเราจะปล่อยไว้อีก ปล่อยไว้อีก แต่มีมดแดงมาขึ้นนะครับ ดูตรงนี้รากโผล่มา นี่ ออกนอกตุ้มเลยครับราก โอ้ แปลกมากออกนอกตุ้มเลย เดี๋ยวเราจะลองอีกตัวหนึ่ง ยอดก็แตกออกดีมากนี่ ยอดก็แตกออกดีมาก ตอนนี้มด มดไอ้พาเพี้ยมาครับนี่ ดูมดคันไฟครับพาเพี้ยขึ้น พาไอ้ตัวนี้มาขึ้นแล้วครับนี่ แดงเต็มเลย มดแดงครับมดแดง เราก็ปล่อยไว้ แล้วก็ ฆ่าเอา ไม่ต้องทำอะไรมัน แล้วก็เอาเพี้ยออก มันก็จะมากินเพี้ยนี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกดิงอกยังต้นนี้ โอ้หมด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  หมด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  หมดหมดหมดนี่ครับ มดกัดครับมดกัด อันนี้ก็งอกครับผมนี่ โอ้สวยงามครับเนี่ย ถือว่าสำเร็จนะครับรอบนี้ งอกสวยงามครับแต่มดเยอะมาก ดูครับนี่ โอ้ ถือว่าสำเร็จนะครับผมรอบนี้ ว่าจะเอาไว้อีกนิดนึง ให้เขา อ่า รากเดินดีๆก่อนนะครับ ก็ถือว่ารากก็โอเคอยู่นะ นี่ดูฝั่งนี้ อืม นี่ครับรากงอกดีมาก นี่ครับ อันนี้ก็งอกโอเคนะครับสอง ตุ่มนี้ก็ถือว่าโอเคครับแต่ตรงนี้แปลกๆครับนี่ โผล่มายังไงไม่รู้ครับรากตรงนี้ อันนี้ก็ถือว่ารากเดินน่าจะเดินดีกว่าชุดที่แล้วที่ ที่เราไปชำไว้นะครับชุดที่แล้ว เราทำไว้สองตุ่ม สองตุ่มไม่รอดตุ่มหนึ่งครับอีกตุ่มหนึ่งก็ได้อยู่เพราะว่ารากเขามันน้อย อันนี้ก็อาจจะปล่อยไว้อีกนิดนึง ให้รากเขาเดินเยอะๆก่อน เราก็ยังแต่เราจะเอาไอ้ตัวพรางแสงนี้ออกแล้วแหละ ไม่ให้มดมันไปซ่อน นี่ อย่างอันนี้ก็น่าจะได้เยอะแล้วดู ดูเพราะว่าดูกิ่งเขาก็ยังสวยงามอยู่นะครับ อืม วันนี้ก็ น่าจะได้แต่เราน่าจะปล่อยให้มีรากฝอยเยอะกว่านี้เนี่ยเหมือนตัวนี้ ให้มีรากฝอยเหมือนตัวนี้เยอะเยอะๆก่อน เราค่อยตัดตัวนี้มันยัง รากฝอยไม่เยอะครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยไว้ก่อน เพราะฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังไม่มีนี่ดูอันนี้ดู รากโผล่มาแล้ว รากโผล่มาแล้วเหมาะกับการตัดได้แล้วนี่ผมว่าน่าจะ กิ่งนี้ผมว่าจะตัดแล้ว ดูเหมือนเขาสมบูรณ์แล้วครับเนี่ยกิ่งนี้ แล้วมาดูอีกกิ่งนี้ กิ่งนี้ก็น่าจะพอตัดแล้ว เนี่ยกิ่งนี้ กิ่งนี้ก็น่าจะพอตัดแล้ว ดู แล้วรอบต่อไปเราจะลอง เอาต้นเอาต้นมา เขาเรียกว่าเอามาเสียบ รอบต่อไปเนี่ยเจ้าต้นนี้ เนี่ยต้นนี้ เนี่ยเอาต้นนี้แล้วต้นนี้ปลูกด้วยเมล็ดเนี่ย จะเอาไปตั้งข้างๆแล้วก็จะเสียบเลยครับนี่ทาบก็เรียกว่า อะไรผมไม่แน่ใจว่าเสียบ ไม่ใช่เสียบยอดไม่ใช่เอายอดมาเสียบนะ เนี่ย ทาบตุ่มหรือเปล่า เอากระถางนี้ไปตั้งข้างๆเลย ตั้งปุ๊บ เราก็มาเสียบใส่ต้นนี้เลยเราก็กระถางเอากระถางตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็เอามาเสียบเข้าตรงนี้เลยแล้วก็รัดไว้ อันนี้จะลองดูอีก วิธีหนึ่งนะครับ ที่แรกว่าจะเอามาเสียบยอด แต่ต้นเสียบยอดเราไอ้ยัง ยังอ่า ยังไม่พอที่จะใช้ได้นะครับเราก็เลยจะทำ แบบนี้ดูเราจะเอากิ่งนี้แหละ กิ่งนี้ก็น่าจะได้อยู่ แต่มดเยอะมดเยอะครับดูเพียครับขึ้นแล้วนี่ นี่เพีย มันก็เป็นปกติของฝรั่งครับ เพียชอบขึ้น นี่ มดแดงมันพามา แล้วก็มดแดงจะขึ้นมากินครับนี่เราปล่อยให้มัน ออกไปก่อนออกจากตุ้มไปก่อนดูมันทำรังอยู่ในนี้หรือเปล่าไม่รู้มันมีความชื้นไงเย็นแล้วมีความชื้น นี่ดูแตกยอดมาใหม่ พอดีเราจะได้ยอดใหม่ด้วย เนี่ยยอด ก็มีแต่เพี้ยกินครับ ก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่เราเน้นที่ขยายพันธุ์นะครับ รากสวยๆ อันนี้ก็ยังถือว่าไม่เต็มเท่าไหร่ เราก็ว่าจะอาจจะปล่อยไว้อีกเนี่ยเหมือนตัวนี้นิดนึงเดี๋ยวเราจะปล่อยไว้ก่อน ให้รากมันเต็มๆพอเอาไปชำปุ๊บมันจะ เอาไปชำมันจะไม่ไม่ตายนะครับเพราะว่าเรา ถ้ารากมันน้อย เราไปชำมันมันไม่รอด ก็ถือว่ามันทำยากอยู่ตอนกิ่งตัวเนี้ย นี่ แต่ถ้าทำแต่ถ้าได้เบือนตัวนี้ผมว่า ไม่มีปัญหาครับรอดแน่นอนเพราะว่ามันมีราก รากฝอยออกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นจะเอาตัวนี้แหละ ตัวนี้ จะตัดตัวนี้แหละ ตัดตัวนี้ไปชำ ตัดตัวนี้ไปชำถุง เนี่ย ผมว่าตัวนี้น่าจะรอด เพราะว่ารากเขาก็ดูดูรากเขารอบๆแล้วก็ โอเคอยู่นะ น่าจะรอดเพราะว่าเขาก็มีราก ยาว รากฝอยมาเนี่ยเนี่ย ถ้าเอาเอาไว้อีกนิดนึงก็ก็ดีแต่ว่าผมว่าวันนี้แหละ มีเวลาพอดี วันนี้หยุดก็จะได้ เอาตัวนี้ลงพอดีแต่ตัวนี้ อาจจะเอาไว้สักอาทิตย์หน้า ตัวนี้อาจจะสักอาทิตย์หน้าให้เขา แตกอีกนิดนึงแต่เขาก็เยอะอยู่นะแต่ นี่ก็มีฝั่งนี้ก็มี ก็ถือว่าได้อยู่ ตัวนี้ แต่ตุ้มข้างบนนี้ ตุ้มนี้เอาจะเอาเลยตุ้มนี้ โอเคครับผม ก็สองเดือนครับที่เรา ตอนกิ่งไว้ครับอืมถ้าใครติดตามก็จะเห็น เนี่ยสองเดือนครับออกรากเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการ ตัดแล้วก็ไปชำ ลงถุงดำอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ